แอบกินต่อคือสิวบุกหนักมากทุกอย่างก็คือตุย น้องสองตัวเนี้ยไม่ได้ช่วยอะไรเรื่องสิวไม่อันตรายหรอจะตายไหมก่อนคือกินวันหนึ่งอะ8 เม็ด10 เม็ดน้องเขียวคืนเดียวรู้เรื่องคือมันปังมันเลิศมันใสมันจึ้ง ฮัลโหลทุกคน <laughs> คือกำลังนั่งเช็ดหน้าอยู่นะครับทุกคนเนี่ยเพิ่งเช็ดหน้าเสร็จแล้วทุกครั้งหลังจากเช็ดหน้านะครับทุกคนก็จะต้องแบบกินอาหารเสริมแต่คือมันหมดนะครับทุกคนแล้วก็แบบกำลังนั่งดูหน้าตัวเองอยู่ว่าแบบผิวตอนนี้มันเป็นยังไงเนี่ยคือบูจะเช็คของบูตัวเองอะทุกวันอยู่แล้วแต่เพิ่งมาสังเกตว่าเฮ้ยสิวอะมันดีขึ้นมากแล้วผิวอะนี่คือหลังจากเช็ดหน้านะคือมันมีความแบบ glass skin แล้วก็ dewy มากเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคือระหว่างเราแกะซองใหม่ไปเลยนะที่ได้มาอัดเนี่ยเพราะว่าของเก่ามันหมดแล้วก็แกะซองใหม่พอดีก็เลยจะให้เห็นว่าเออกินนะกินจริงกินแบบว่าเรื่อยๆเลย
หมดก็คือแกะหมดก็คือแกะเลยนะคะทุกคนแบบซองต่อซองเลย
นี่แกะซองใหม่เลย3อัน อันนี้เป็นคอลลาเจนนะครับทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นวิตซี แล้วก็เวจจี้เวจจี้เนี่ยโอ้โหมี story เยอะมาก แล้วนี่คือสภาพซองเก่าที่หมดไป จริงๆอ่ะหลายซองมากนะ คือกินหมดไปแบบไม่รู้เท่าไหร่แล้วอะทุกคนจำได้ปะด้วยความที่แบบบูมเคยหาทำซื้อกอรี่มาทดลอง เมื่อแบบคลิปนู้นเลย ซึ่งจะบอกว่าระหว่างการทดลองกอรี่เนี่ยบูจะหยุดกินกูต้า กินคอลลาเจน กินอะไรก็แล้วแต่ที่เคยกินทั้งหมดนะ หยุดกินไปเลยนะครับทุกคนจะกินแค่2ตัวนี้เท่านั้นในระยะเวลาที่เราจะทดลองกันคอลลาเจน2วิตามินซี2โอ้โหวิตามินซีคือซีแป้นมาก <laughs> ซีแป้นไม่ไหวเลยทุกคน คือเราคลิปนั้นอะด้วยความที่แบบลองไป 15 วันด้วย วันที่เราทำคลิปยันวันที่เราปิดคลิป คือมันมีการเปลี่ยนแปลงนะ แต่ว่าผลลัพธ์อะมันยังไม่ค่อยชัดเจน คือมันยังไม่สะใจไม่จุกบูก็เลยแบบว่ามีความแอบกินต่อ จะบอกว่าหลาย ๆ แบรนด์หลาย ๆ ตัวนะ ที่บูมแบบทดลองและรีวิวไปแล้วบูมรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องได้มากกว่านี้ หรืออยากเห็นผลลัพธ์ที่มากกว่านี้บูมก็จะไปแอบกินต่อของตัวบูมเองนะคะทุกคน แล้วก็มาอัปเดตลง story หรือไปเล่าลง TikTok กอรี่เนี่ยเป็นแบรนด์หนึ่งที่บูมมาแอบมากินต่อ กินต่อเนื่องหลังจากที่ทดลองแล้วก็สรุปคลิปไป ก็คือสั่งมาเพิ่มแล้วก็กินต่อเลยจากคลิปนั้นอะแล้วก็คือทุกวันนี้หมดไปหลายเซตมากเซตนี้คือเซตล่าสุดที่หมดไป คือขอเล่าก่อนเลย
ช่วงก่อนหน้านี้บูมทำงานหนักมาก
นอนน้อยเล่นเกมเยอะแล้วก็ตื่นเช้า
แล้วก็ไปนู่นไปนี่ไปนั่นมีแบบว่าไปเที่ยวเดี๋ยวทุกคนได้เห็นคลิปเที่ยวแน่
เที่ยวสวนสัตว์ไปชลบุรีไปทดลองกันแดดแบบตากแดดจ้าๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วความเวลาไปเที่ยวอะไม่ค่อยโพสสกินแคร์หรือโพสสกินแคร์ไปนะ
แต่พอใช้จริงอ่ะมันไม่เหมือนอยู่บ้านทุกคนมันจะมีความแบบว่า
พอเที่ยวเหนื่อยอ่ะมันขี้เกียจทาขี้เกียจนู่นขี้เกียจนี่ก็เลยแบบทาบ้างไม่ทาบ้างกันแดดลืมทาสกินแคร์ทาแค่ตัว2ตัวแค่นั้นส่วนกินกับบำรุงเนี่ยคือแบบน้อยมากทุกอย่างก็คือตุยหนักกว่าผิวคืออะไรรู้ป่ะคือสิวบุกหนักมากหนักแบบหนักมากคือที่หนักกว่าสิวคือรอยสิวคือทิ้งแบบ หน้าคือโซไม่ไหวนะผิวไม่ได้แบบ dewy skin glass skin อะไรอย่างงี้เลยนะแล้วคือรอยสิวตรงเนี้ยจริงๆคือรอยสิวเยอะมากรอยสิวแบบอย่างหนักสิวนี่คืออย่างหนักคือแบบเนี่ยทุกคนชอบบอกว่าไม่มีสิวไม่เห็นสิวมีแต่ไม่เห็นเพราะบูมอะเป็นสิวแล้วบูมจะรีบเอาออกทันทีจะเอาให้หายให้ไวที่สุดก็เลยจะมาเล่าว่าจากคลิปก่อนที่เคยพูดว่าน้องสองตัวเนี้ยไม่ได้ช่วยอะไรเรื่องสิวคือวันเนี้ยนะแบบ สู้ฮกให้เลยตั้งแต่กินมาหลัง15วันนั้นยันทุกวันนี้คือจะบอกว่าน้องกอรี่กอใจเนี่ยพิสูจน์แล้วนะว่าน้องสองตัวเนี้ยดีจริงก็คืออย่างที่บอกเพิ่งนั่งเช็ดหน้าเมื่อกี้หน้าสดเนี่ยคือมันปังมันเลิศมันใสมันจึ้งแล้วที่เห็นอยู่ตรงเนี้ยไม่ใช่น้องกอทำนะแต่คือบุมอะไปลองครีมตัวหนึ่งที่แบบเอ้ยสงสัยมากอยากรู้มากก็ไปป้ายถูๆไปแบบบริเวณหนึ่งแอบแอบอะไรเงี้ยสรุปก็คือก็ได้มาบริเวณหนึ่งจริงๆทุกคนเป็นความหาทำแล้วบุมก็แบบเมื่อกี้ก็แบบแอบไปแบบไปกดไปเคมมันนะมันก็เลยแบบแอบแบบเป่งขึ้นมาแต่กลับมาแบบอันนี้ก่อนคือจะบอกว่าไม่ใช่แค่แบบผิว skin ที่มันดูใสขึ้นนะให้ดูงาน skin อะ งาน skin อะคือได้ทางหน้าเลยนะไม่ใช่แค่แบบหน้านะสิวเนี่ยดีขึ้นแล้วก็ไม่ทิ้งรอยด้วยที่สำคัญผิวอะแข็งแรงขึ้นมาก
จะว่าก็ว่าสิวอะจะเรียกว่าไม่บุกก็ได้นะถ้าไม่รวมที่เราแบบไปหาทำหาลองแบบ
สกินแคร์ทุกคนคือจะบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลนะสองตัวนี้เลยอันนี้คือซองใหม่ที่มึงแกะนะอาหารผิวกอรี่กอใจเพื่ออะไรคนนะคะทุกคนยังไม่ได้ดูคลิป15วันครั้งก่อนจะเล่าให้ฟังคือตัวน้องกอรี่สีชมพูเนี่ยน้องคือคอลลาเจนและเป็นคอลลาเจนสายพันธุ์เดียวกับผิวเนี่ยหน้าตาน้องซองชมพูเม็ดน้องจะเป็นแคปซูลแบบนี้คือน้องตัวเนี้ยจะมีโมเลกุลที่แบบเล็กมากทำให้ดูดซึมเข้ากับผิวเราอะได้เร็วมากแล้วมันก็คือจะทำให้ผิวหน้าผิวตัวเราเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นเร็วมากๆเหมือนกันทุกคนแล้วพอผิวเราแข็งแรงอะสิวก็คือจะมายากขึ้นแล้วก็ต้องแน่นอนแหละตัวเนี้ยช่วยให้ผิวเราดูใสขึ้นแล้วก็ดูดิอะชุ่มชื้นขึ้นส่วนน้องส้มเชงของเราน้องสีส้มนะครับทุกคนจะเป็นตัวมะเขือเทศอัดเม็ดโดย1แคปซูลเนี่ยเท่ากับมะเขือเทศเท่าไหร่รู้ป่ะ34 ลูกและนี่คือคนที่กินผักทุกอย่างยกเว้นมะเขือเทศคือมันไม่ได้จริงๆอะมะเขือเทศอะคือลองแล้วพยายามแล้วกินทุกอย่างนะที่ให้ผิวดีให้ตัวเองดูดียกเว้นมะเขือเทศเพราะฉะนั้นคนไม่กินมะเขือเทศอะคู่ควรมากคือนอกจากสีชมพูก็คือสีส้มนี่แหละที่ช่วยเรื่องสิวดีมากเหมือนกันรอยดำอีกหนึ่งรอยแดงอีกหนึ่งที่แบบจางไวมากพูดตรงๆเลยนะว่ามันต้องมีแอบบ้างที่จะเป็นสิวคือถ้าสิวเม็ดไหนที่แบบโผล่ขึ้นมาตอนที่เรากินอาหารเสริมอะแล้วเราไม่ไปกดไปบีบไปเค้นมันอะหลังจากมันยุบอะคือมันจะไม่ทิ้งรอยเลยช่วยเรื่องภูมิคุ้มกันอะดีมากๆอะทุกคนอาจจะมีคนเม้นถามว่าอ้าวแล้วตอนที่เป็นสิวเหอยันตอนเนี้ยทุกคนบูมกินแบบไหนกินกี่เม็ดอะไรยังไงกันแน่เพราะว่าจริงๆอะน้องเขาเนี่ยกินได้แบบกินแค่ไออย่างละเม็ดก็ได้กินแบบ2เม็ดคู่กันอย่างเงี้ยก็ได้คือถ้าช่วงไหนอะมีสิวเฮอหรือแบบผิวมีปัญหาหนักๆอะคือบูมจะกินแบบเบอร์แบบ boost ผิวเลยนะก็คือคอลลาเจนสีชมพูเนี่ย3เม็ดแล้วก็ยังไม่หมดวิตามินซีเนี่ยอีก2เม็ดทั้งหมดเนี่ย5เม็ดใช่ทุกคนคือกินแบบทั้งเช้าทั้งเย็นแล้วก็ตอนท้องว่างนะเพราะน้องเขาอะจะดูดซึมได้ดีแบบตอนท้องว่างอย่างที่บอกว่าเมื่อกี้คือกำลังจะหยิบกินใช่ปะแต่หมดก็เลยไปหยิบซองใหม่มาแล้วก็เลยแบบถ่ายคลิปด้วยเพราะฉะนั้นจะกินให้ดูเลยว่าเฮ้ยกินจริงๆเนี่ย5เม็ด คือพี่คะกิน5เม็ดทีเดียวเลยเหรอคะใช่เรื่องการกินอาหารเสริมกินยาขอให้บอกไม่มีใครเก่งเท่าบูมแล้ว
แต่บอกกันนะว่าถ้าช่วงไหนที่ผิวเราดีๆผิวเราไม่ได้แย่ไม่ได้หมองไม่ต้องการบูสต์ผิวขนาดนั้นนะ
อย่างแบบเนี้ยเห็นปะ skin เราอะคือออร่าไม่รู้จะยังไงแล้วอะก็เปลี่ยนใหม่บูมจะกินเนี่ยคอลลาเจน2เม็ดคู่กับวิตามินซีเนี่ย2เม็ดแต่กินทั้งเช้าทั้งเย็นอะเหมือนเดิมเลยอันนี้ไม่ต้องกินให้ดูแล้วเนาะกินไปแล้วนะแล้วก็แน่นอนว่าจะต้องมีคนแบบว่าพี่คะคือเขากินได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอไม่อันตรายเหรอจะตายไหมก่อนคือกินวันหนึ่งอะ8เม็ด10เม็ดคืออันเนี้ยบูหาข้อมูลมาแล้วแล้วก็ถามแบรนด์มาแล้วด้วยก็เลยจะย้ำอีกทีว่า น้องเขาสองตัวเนี่ยคืออาหารผิวไม่ใช่อาหารเสริม อาหารผิวเนี่ยคือสิ่งที่ร่างกายเรามีอยู่แล้วทุกคน แต่ด้วยอายุของเรามากขึ้น หรือเราต้องเจออะไรก็แล้วแต่ในชีวิตอะมันทำให้แบบคอลลาเจนที่ร่างกายเราผลิตเนี่ยมันได้น้อยลง เราก็แค่แบบกินเติมเข้าไปอะทุกคน ก็เลยทำให้แบบไม่ตกค้าง สุดท้ายแล้วร่างกายของเราอะก็คือจะขับออกมาหมดเลย ไม่อันตราย แต่เมื่อกี้ทุกคนเห็นใช่ปะว่านอกจากน้องสองตัวนี้ <laughs> คือมีตัวนี้ด้วยที่หมด คือบูมสั่งน้องตัวนี้มาลองเหมือนกันทุกคนอ่ะเดี๋ยวให้ดูซองใหม่ นางคือน้องเวจจี้แคปสีเขียว คือโดยปกติอะหลายๆคนไม่รู้บูมอะต้องกินพวกไฟเบอร์กินอะไรเงี้ยตลอดทุกวันซื้อที่เซเว่นซองละ49 บาท หรือไม่ก็สั่งทียกกล่องมาเลยแบบซองอะเพราะบูมเป็นคนธาตุหนักแล้วถ่ายยากมาก นึกดูนะ 49 บาท 49 บาท 49 บาททุกวัน 49 บาทดูไม่เยอะนะ แต่ทุกวันเฮ้ยมันเยอะ แล้วก็แบบยอมรับว่าก่อนหน้าเนี้ยไม่เคยคิดจะสั่งอันนี้มาเลย แต่พอกิน 49 บาททุกวันอะตอนหลังก็เลยสั่งอันเนี้ยมาลอง น้องเขียวเนี่ยทุกคนจะช่วยปรับสมดุลลำไส้เราอะให้ทำงานปกติดีท็อกของเสียของตกค้างที่ร่างกายเราอะเอาออกไม่หมด อันเนี้ยบูมกล้าพูดแบบกล้าการันตีกล้ายืนยันเลยนะ น้องเขียวคืนเดียวรู้เรื่องที่สำคัญน้องเวจจี้ตัวเนี้ยจะช่วยทำให้ร่างกายเราอะดูดซึมอาหารผิวคู่เมื่อกี้ที่บูมกินอยู่อะดูดซึมได้ดีเข้าไปอีก หลักการง่ายๆเลยคือเมื่อลำไส้เราสะอาดอะทุกคนเวลาเรากินอะไรเข้าไปอะมันก็จะดูดซึมเพิ่มเข้าไปได้แบบเยอะขึ้นง่ายขึ้น สุดท้ายแล้วเป็นไงก็คือทำให้น้องส้มกับน้องชมพูเนี่ยเห็นผลไงทุกคนเวจจี้กินตอนไหนคะโดยปกตินะทุกคนเอาจริงๆนะ ถ้าเราแบบไม่ได้จะกินอะไรต่อแล้วบูก็กินเวจจี้ตอน6โมงตอนท้องว่างหรือบางวันนะคะทุกคนซึ่งก็น่าจะเป็นส่วนใหญ่บูก็จะกินก่อนนอนเลย อย่างเช่นตอนเนี้ยบูจะมาเคลียร์หน้าคลีนหน้าแล้วก็เริ่มกินอาหารเสริมอ่ะจริงๆจะบอกว่าตอนที่มาใหม่ๆอ่ะคือแรกๆกินวันละ2แคปนะเพราะอย่างที่บอกว่าเป็นคนทานหนักแต่ว่าทุกวันเนี้ยบูมถ่ายแบบทุกวันเพราะบูมกินทุกวันปกตินะครับทุกคนทุกวันนี้บูมก็เลยกินแค่วันละ1แคปคือถ้าใครถ่ายง่ายๆไม่มีปัญหาไม่ทานหนักก็1แคปพออ่ะกินให้ดูเหมือนเดิมนี่ เนี่ยอาหารเสริมของบูมตอนนี้ที่ซื้อนะจริงๆหลายๆคนก็รู้อยู่แล้วแหละแรกๆอ่ะคือบูมก็ซื้อที่เพจหลักเขาเลยตามสไตล์นะครับทุกคนเวลาจะสั่งอะไรรีวิวอะไรบูมก็จะสั่งที่เพจแบรนด์ก่อนเพื่อความชัวร์ในสินค้าแหละแต่ช่วงนี้ก็เอาง่ายทุกคนก็คือสั่งจากตัวแทนเอาเพราะว่าอะไรรู้ป่ะคือบางทีอ่ะกินเพลินๆกินอย่างเดียวแล้วก็ไม่ได้ตุนเพราะของหมดก็คือเอาอยากได้ไวให้มันต่อเนื่องต้องสั่งวันนั้นต้องได้วันนั้นเลย ก็หาสั่งตัวแทนไกลๆคือตัวแทนก็คือต้องน่ารักพอต้องส่งให้วันนั้นเหมือนกันแล้วก็ให้คำแนะนำดีมากอย่างที่บอกว่าหลายๆครั้งหลายๆข้อมูลที่พูดมาเนี่ยก็คือถามตัวแทนตัวแทนก็คือแนะนำเวอร์ทุกวันนี้ก็คือสนิทกันเลย <laughs> แต่ที่สำคัญนะครับทุกคนเวลาสั่งกับตัวแทนนะถามหาว่าตัวแทนก่อนนะเพราะว่าช่วงเนี้ยของปลอมใน Shopee ใน Lazada เยอะมากคือระบาดสุดไม่ได้ได้อะไรกับเขานะแต่จะบอกให้ว่าเขามีขายแค่เพจหลักของแบรนด์กับตัวแทนนะครับทุกคนที่มีบัตรเท่านั้นเดี๋ยวขึ้นเพจแบรนด์ให้เพราะว่าเป็นอาหารเสริมที่ต้องกินอ่ะมันค่อนข้างแบบซีเรียสเนาะทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวนี้นะคือนึกอะไรจะอัดอะไรก็คือหยิบกล้องมาอัดเลยเช็ดหน้าปุ๊บหน้าใสอ่ะก็คืออัดคลิปได้คลิปหนึ่งแล้วเนี่ยถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์รวมถึงกด subscribe channel นี้ด้วยนะครับทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจให้บุญด้วยนะครับทุกคนฝากกดติดตาม TikTok แล้วก็ IG บุญด้วยนะครับทุกคน me saran สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย